ธร ฝ่ายฆราวาสก็นำโดยท่านสสเตี้ย สสสุภาพรสลับศรี นะครับสสเขตหนึ่งของพวกเรา ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ นะครับและก็ในมณฑลพิธีก็พระครูวรเขตโสพล เจ้าคณะตำบลนาเวียงเจ้าวาดวัดแห่งนี้ เมตตาใช้มณฑลพิธีประกอบพิธีฌาปนกิจสลายล่างเป็นลำดับต่อจากนี้นะครับ ความรักความผูกพันของคณะสงฆ์ ความรักความผูกพันของคณะศิษยานุศิษย์ที่เราได้เห็นถึงเหตุการณ์ต่างๆมากมายในวันนี้นะครับ จะจารึกบันทึกอยู่ในความทรงจำของคณะสงฆ์ทุกรูป และก็จารึกอยู่ในหัวใจของสาธุชนศิษยานุศิษย์ในหลวงปู่บุญล้น นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีแต่ความเมตตา และก็เป็นที่เคารพศรัทธาของเราท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านตราบนานเท่านานนะครับ และก็นอกจากคณะสงฆ์จังหวัดยโสธรนะครับวันนี้คณะสงฆ์จากจังหวัดศรีสะเกษ โดยการนำของท่านพระอาจารย์จรัญ นะครับจากวัดอุทยานธรรมดงยางจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะของแม่ชี นะครับก็จะได้วางดอกไม้จันทร์ปงธรรมสังเวช นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์เป็นระดับแรกนะครับ การที่ทุกท่านได้ร่วมกันในการพนมมือ เป็นการบูชาคุณ บูชาปฏิปทา บูชาศีลาจารวัตรที่บริสุทธิ์งดงามของพระสงฆ์นะครับ และก็ในมณฑลพิธีก็มีท่านพระอาจารย์สมบัติ เจ้าวาดวัดป่าหนองชุม นะครับที่เมตตาแนะนำการประกอบพิธี นิมนต์พระคุณท่านนะครับได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์ ปงธรรมสังเวชพิจารณาสรีระสังขารของหลวงปู่บุญล้น นะครับนิมนต์ครับและก็เพื่อความงดงาม ก็จะขอความเมตตานะครับในการตั้งแถวเพื่อที่จะได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์นะครับบริเวณภายในฌาปนสถาน ซึ่ง